เริ่มตั้งแต่ตรงนี้กี่ไร่อ่ะ กี่ไร่ก็เจ้า
3 ไร่ 1 งาน 89
3 ไร่ 1 งาน 89 ตารางวานะคะ เริ่มจากตรงนี้ไปเลยนะคะ เต้าใดเจ้า ราคาเต้าใดเจ้า ป้อเลี้ยง
4 ล้าน 2
4 ล้าน 2 นะเจ้า 4 ล้าน 2 นะเจ้า 3 ไร่ 2 งานกับ
3 ไร่ 1 งาน 89
3 ไร่ 1 งาน 89 ตารางวานะคะ
3 ไร่ 1 งาน
นี่ค่ะ
89 ตารางวา
รอบทิศทางนะเจ้า
สวยมาก
นี่อยู่เขตบ้านหยังเจ้า
ป่าเหียว
ป่าเหียวนะเจ้า ถนนเส้นนี้มันออกได้หลายทางนะคะ เส้นนี้ออกไปถึงวัดอะหยังเนาะ
วัดเกาะม่วงเฮาเนี่ย
อ๋อ ออกทางข้างวัดเกาะม่วงนะเจ้า หมู่ 2 เจ้า บ้านร้านมาโลยนั่นแหละค่ะ แต่ขอโทษเด้อ อยู่เกาะม่วง แต่บ่ค่อยได้เข้ามาตางนี้ เมา เพิ่งได้อยู่บ้านนะเจ้า น่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ รอบทิศทางนี่มันจะเป็นสวนลำไยหมดเลยเจ้า เนี่ยเป็นสามแยกนะเจ้า นี่ค่ะ จ้า นี่เป็นสวน จากที่ถ่ายตะกี้นะเจ้า นี่คือถนนมันมีด้านตะวันตกกับด้านใต้ของสวน
ขอกึ่งได้ปะ
อ๋อ ได้ก่ะเจ้า เจ้าของที่ นี่
ได้เสื้อได้หื้อได้น่ะ
ถ้ามาอยู่กับพี่น้องวัดเกาะม่วงรับรอง ท่านรองจะดูแลตลอดนะเจ้า มาเป็นพี่น้องกันเด้อ ถ้าใครเป็นเจ้าของก็มาฮับไปเด้อเนอะ
จองเอาเนี่ยไปได้อันนี้นะครับอ่ะ
ราคานี้นะ หาที่ไหนบ่ได้แล้วนะเจ้า ไอ้ ท่านรอง อันนี้น้ำบ่ท่วมนะเจ้า น้ำบ่ท่วมเจ้า รับรองได้ มาอยู่ โธ่ ทำเป็นรีสอร์ทบ้านตากอากาศ หรือว่าจะมาทำแบ่งขาย หรือว่าทำ
ใช่ ได้หมด
บ้านจัดสรรก็ได้เนาะ
บ้านจัดสรรก็ได้
เออ น้ำไฟเข้าหมดแล้วนะเจ้า คือไงนะประเด็นเนี่ย ก็หลวงน้ำ
เออ แปลงยังน่ะ
ถ้ามีสวนสวนนี้น้ำเป็นห่วงนะ เจ้า เนี่ยค่ะ ถนนสบาย ถ้ามาตัดหญ้าตัดอย่างเห็นหน่อย นี่หน้าฝนนะเจ้า หญ้ามันจะขึ้นโวยหน่อยเจ้า เดี๋ยวถ้าตัด หูย งามเจ้า ลำไยปี๋นึ่งก็ได้เป็นแสนแล้วค่ะ
ที่ไหนพ่อ ที่ไหน
นี่ค่ะ อันนี้คือเขตแดนก็คือเป็นลำเหมืองนะเจ้า
ห้อง ห้อง
ห้องเฮาอะ อันนี้ระหว่างสวนเฮาตรงนี้ก็อันนี้สวนของเจ้าเนี่ยนะเจ้า คือถนนเส้นเนี่ยมันจะมาได้สองทาง คือข้างวัดเกาะม่วงนะเจ้า ว่าใหม่ ว่าใหม่ กี่ไร่ ว่าใหม่ 3 ไร่นะ
3 ไร่ 1 งาน 89
3 ไร่ 1 งาน 89 ตารางวานะคะ
4 2
4 ล้าน 2 นะเจ้า รับรอง ซื้อกิ่งเก็งกำไรมาแบ่งขาย รับรองกำไรสองเท่า เจื้อป้า kalya บ่จุ <laughs> งานนี้บ่มีกั๋นจุ ดูหาตี้ไหนบ่ได้แล้วนะเจ้า นี่เปิ้นยังบ่ได้บอกใผนะเจ้า อันนี้พอป้อหลวงเปิ้นฮู้มา เปิ้นก็มากระซิบหื้อผ่อว่า โอ้ เผื่อมีปี้มีน้องเฮาเนาะ มีปี้มีน้องเราที่อยากมาอยู่เชียงใหม่ลำพูน ราคานี้ถ้าราคาเชียงใหม่อะ ประมาณ 10 กว่าล้าน อันนี้พูดตรงๆ จากนี่ขึ้นไปสนามบินเชียงใหม่แค่ 10 นาที ไปทางเทียบรถไฟ ทุกวันเนี่ย ป้า kalya ไปสนามบิน ถ้าเราปลูกบ้านตรงนี้ เราจะขึ้นเครื่องไปกลับไปเที่ยวไหนเนี่ย ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 10 นาทีค่ะ ออกทางเลียบทางรถไฟ ถึงแยกขึ้นทางด่วน ทางยกระดับ 5 นาที 10 นาทีถึง รับรองใครได้มาอยู่ตรงเนี้ยสบายค่ะ นะ ใครเป็นเจ้าของก็มารับเอาไปนะคะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ค่ะ ดูหน้าพี่ kalya ไว้นะ รับรองราคาเนี่ย ป้า kalya จะไม่เอาเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาอะไร อยากให้มาอยู่ด้วยกัน จะต่อรองราคาให้นะ เชื่อ ถ้ามาอยู่จริงๆ อ่ะ ถ้าอยากมาจริงๆ อ่ะ บอกเด้อ kalya ชาแนล เข้าไปดูยูทูบหรือว่าแฟนเพจ บ้านและสวน kalya หรือว่าร้านมารวย ซอย 22 อุโมงค์นะคะ มาได้เลย ยินดีต้อนรับ 24 ชั่วโมง
เบอร์โทรเปิ้นเลย
0843789302 kalya นะ โทรมาได้ 24 ชั่วโมงค่ะ นัดชมก่อนก็ได้ ถ้าไม่พอใจหรือยังไงติชมอะไรมารับทุกคำติชมนะคะ ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ